สวัสดีครับ ป๋าเสืออุดรครับ ป๋าเสืออุดร 0612400686 วันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนภูมิพลกัน ภูมิพล ภูมิพลแดมนะครับ อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ยิ่งใหญ่อลังการมาก เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้า เป็นที่ผลิตไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดของไทย อุ้ย มีเรือลากด้วย แต่เราคงไม่ได้ไป เพราะว่าวันนี้เราจะไปเชียงใหม่ ไปพักที่เชียงใหม่ แต่ว่านักท่องเที่ยวมา กำลังจะวิ่ง <laughs> น่าจะอายุใกล้เคียงกับป๋าเสือ 60 ขึ้นทั้งนั้น <laughs> แพเหล่านั้นน่าจะเป็นแพท่องเที่ยวได้ด้วย อาจจะเหมา ได้รับการเหมา เหมาเป็นลำลำ โอ้โห อลังการ นักท่องเที่ยวก็เซลฟี่ อายุขนาด 60 ขึ้น ค่อยมีเวลาเที่ยวเหมือนป๋าเสือเลยครับ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ สวยงาม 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 เขื่อนภูมิพล ครับ ป๋าเสืออุดรนะครับ วันนี้มาเที่ยวเขื่อนภูมิพล มาขายสินค้าด้วย วันนี้มาขาย จะเจอเพื่อนอีกประมาณสัปดาห์หน้า ก็เลยแวะมาเที่ยวเขื่อนภูมิพล เมื่อคืนนี้นอนที่จังหวัดตาก ริมปิง วิวปิง ครับ 0612400686 รับปรึกษางานขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทยนะครับ สวัสดีครับ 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 นักท่องเที่ยวกำลังมา